เนื่องด้วยเดือนนี้เป็นเดือนกรกฎาคม ซึ่งเป็นวันภาษาไทยแห่งชาติ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มีพระราชดำรัสตอนหนึ่งว่า เรามีโชคดีที่มีภาษาของตนเองแต่โบราณกาล จึงสมควรอย่างยิ่งที่จะรักษาไว้ ปัญหาเฉพาะในด้านรักษาภาษานี้ก็มีหลายประการ อย่างหนึ่ง ต้องรักษาให้บริสุทธิ์ในทางออกเสียง คือให้ออกเสียงให้ถูกต้องชัดเจน อีกอย่างหนึ่ง ต้องรักษาให้บริสุทธิ์ในวิธีใช้ หมายความว่าวิธีใช้คำมาประกอบประโยค นับเป็นปัญหาที่สำคัญ ปัญหาที่สาม คือความร่ำรวยในคำของภาษาไทย ซึ่งพวกเรานึกว่าไม่ร่ำรวยพอ จึงต้องมีการบัญญัติศัพท์ใหม่มาใช้ สำหรับคำใหม่ที่ตั้งขึ้น มีความจำเป็นในทางวิชาการไม่น้อย แต่บางคำที่ง่ายๆ ก็ควรจะมี ควรจะใช้คำเก่าๆ ที่เรามีอยู่แล้ว ไม่ควรจะมาตั้งศัพท์ใหม่ให้ยุ่งยาก ดังนั้น รัฐบาลได้ประกาศให้เป็นวันสำคัญ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมของทุกปี เพื่อระลึกถึงเหตุการณ์ในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ซึ่งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เสด็จพระราชดำเนินไปทรงอภิปรายเรื่อง ปัญหาการใช้คำไทย ร่วมกับผู้ทรงคุณวุฒิที่คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่มาและความสำคัญ ในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นประธาน และทรงอภิปรายเรื่อง ปัญหาการใช้คำไทย ร่วมกับผู้ทรงคุณวุฒิในการประชุมทางวิชาการของชุมนุมภาษาไทย คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทรงแสดงความห่วงใยในภาษาไทย ทำให้ผู้เข้าร่วมประชุมในครั้งนั้นเกิดความประทับใจ วัตถุประสงค์ คณะรัฐมนตรีได้มติเมื่อวันอังคารที่ สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เห็นชอบในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันภาษาไทยแห่งชาติ มีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ผู้ทรงเป็นนักปราชญ์และนักภาษาไทย รวมทั้งเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ที่ได้ทรงแสดงความห่วงใย และพระราชทานแนวคิดต่างๆเกี่ยวกับการใช้ภาษาไทย สอง เพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สาม เพื่อกระตุ้นและปลุกจิตสำนึกของคนไทยทั้งชาติ ให้ตระหนักถึงความสำคัญและคุณค่าของภาษาไทย ตลอดจนร่วมมือร่วมใจกันทำนุบำรุงส่งเสริม และอนุรักษ์ภาษาไทย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ และเป็นสมบัติวัฒนธรรมอันล้ำค่าของชาติ ให้คงอยู่คู่ชาติไทยตลอดไป สี่ เพื่อเพิ่มพูนประสิทธิภาพในการใช้ภาษาไทยทั้งในวงวิชาการและวิชาชีพ รวมทั้งเพื่อยกมาตรฐานการเรียนการสอนภาษาไทยในสถานศึกษาทุกระดับให้สัมฤทธิ์ผลยิ่งขึ้น ห้า เพื่อเปิดโอกาสให้หน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐบาลและเอกชนทั่วประเทศ มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อเผยแพร่ความรู้ภาษาไทยในรูปแบบต่างๆ ไปสู่สาธารณชนทั้งในฐานะที่เป็นภาษาประจำชาติ และในฐานะที่เป็นภาษาเพื่อการสื่อสารของทุกคนในชาติ
บทกลอนภาษาไทย คุณค่าภาษาไทย เป็นคนไทยต้องรักภาษาไทย รักษาไว้ให้อยู่ได้เนาวนานหนอ อย่าทำร้ายลายลักษณ์ที่ถักทอ ที่แม่พ่ออนุรักษ์ตระหนักคุณ ภาษาไทยนั้นเป็นภาษาชาติ อย่าประมาทใช้ผิดให้เคืองขุ่น ครูท่านสอนสั่งไว้เลยนะคุณ ความว้าวุ่นแห่งภาษาจะมากมี ถ้าเมื่อใดไร้ภาษาที่มีอยู่ คงอดสูอายเขาไปทุกที่ และอาจสิ้นชาติไทยไปด้วยซี เพราะวิถีชีวีที่เปลี่ยนไป ภาษาไทยเป็นภาษาที่มีค่า มากยิ่งกว่านพรัตน์เป็นไหนๆ มวลหมู่แก้วถึงมีค่ากว่าสิ่งใด คงมีได้แค่เพียงค่าราคาเงิน แต่คุณค่าของภาษามีสูงส่ง ช่วยดำรงความเป็นชาติไม่ขัดเขิน เพราะภาษาแสดงลักษณ์จำหลักเกิน กว่าค่าเงินตราแต่สง่าอยู่ที่ใจ เป็นคนไทยต้องรักภาษาไทย รักษาให้อยู่นานๆจะได้ไหม อย่าทำลายภาพลักษณ์ความเป็นไทย โดยที่ไม่รู้ค่าภาษาเอย แต่งโดยคุณอรุโณทัย ประพันธ์ จากผู้อำนวยการสถานศึกษาของโรงเรียนเทศบาลสองวัดเสน่หาสมัครพลผดุง รองผู้อำนวยการสถานศึกษาของโรงเรียนเทศบาลสองวัดเสน่หาสมัครพลผดุง พร้อมกับคณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยของโรงเรียนเทศบาลสองวัดเสน่หาสมัครพลผดุง และนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ของโรงเรียนเทศบาล สอง วัดเสนหา สมัครพลผดุง ขอขอบคุณ